นี่ไงนี่ โอ้ยปืนอะไร โอ้ย
ศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เอ อ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อัน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูกด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อันนั้นอยู่ตรงไหนล่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NONG BEER นะคะ วันนี้เราก็มาในหน้าสดอีกเช่นเคยนะคะทุกคนเพราะว่าหนูก็หน้าสดทุกวันเนาะวันนี้เรามาในเกม Free Fire นะคะทุกคน ค่ะทุกคนวันนี้หนูก็จะตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าวันนี้เราจะมาเล่นในคอมครั้งแรกนะคะ ทุกคนนี่คือหนูโหลดเกม Free Fire มาแล้วในคอมนะคะ ทุกคนน่าจะเห็นในจอนะ เห็นน่าจะเห็นหมดหรือเปล่า และตอนนี้เราก็แต่งตัวเป็นทหารหญิงนะคะ ทุกคนนี่เลย
Future belongs to nanotechnology.
กับปืนสกาของเขานะคะ <laughs> วันนี้เราจะ มาลองเล่น เอ่อ เป็นโหมดทั่วไปก่อนดีกว่า เล่นแบบคนเดียวนะคะ ทุกคน ไม่แน่ใจว่า หนูก็ยังไม่ชินแบบคีย์บอร์ดเท่าไหร่นะ แบบกดปุ่มปุ่มกดมันเยอะอะทุกคน แล้วก็ไปลองเล่นกันเลยทดลอง ว่าเราจะรอดไหม <laughs> มันจะเป็นยังไงนะคะทุกคนก็คือถ้าเล่นโหมดทั่วไปเนี่ย เราจะรอดไหม ถ้าโหมดทั่วไปไม่รอดนี่คือลงแรงก็คือไม่รอดนะ ถ้าลงแรงแรงนี่คือ แรงลดเยอะแน่ๆ แล้วก็รอเวลาต่อไปนะคะทุกคน มันจะหาแค่ไหนวะ สภาพแบบคนเล่นแต่ในโทรศัพท์แล้วมาเล่นในคอมอ่ะ มันก็จะแบบไม่ชินหน่อย แต่คิดว่าถ้าฝึกฝึกทุกวันฝึกเยอะๆ มันก็น่าจะเก่งขึ้นมั้ง มาจ้า แต่ว่าหนูก็ได้ดูคร่าวๆแล้วว่าปุ่มไหนมันกดตรงไหนนะคะทุกคน หนูรู้แค่ว่า ตรง ตรงอันนี้ มันก็กระโดด แล้วก็วิ่งตรงที่มีลูกศร
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
จะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย มาทุกคน ลงตรงไหนดี แต่ว่ามันก็บอกหนูอยู่นะว่าตรงไหนมันกดดูแผนที่ก็ตัว เอ็ม มันบอกอยู่นะคะทุกคน นี่เราก็น่าจะลง เอ่อ แถวนี้ไหม เอาแถวนี้ก็ได้ทุกคน ทุ่งหญ้านะคะ ก็กระโดดก็กดตัว F ไหม ลองกด มันไม่ชินอ่ะ มันไม่เหมือนโทรศัพท์นะทุกคน แต่แบบในหน้าจอมันมีบอกนะคะ ทุกคนว่ากดตัวไหนบ้าง ว่าแบบให้เราลงอะไรตรงไหน เฮ้ย มีคน รอดไหมเนาะ มาลุ้นกันนะคะทุกคน ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้สมาธิก็คือไม่อยู่กับเนื้อกับตัว คือมันเก็บปืนให้อัตโนมัตินะ ได้ปืนอะไรมาเนี่ย ทำไมไม่มีปืนยิงไกลเลยอ่ะ ว้าย โอ้ หยุดยังไงวะเนี่ย หยุดก่อนแม่ ตอนนี้เรายัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยคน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  เรายังหาปืนยิงไกลไม่ได้เลย โหมดทั่วไปมันก็น่าจะแบบไม่ค่อยโหดเท่าไหร่มั้ง มั้งนะ แต่ว่ามันก็มีคนเล่นเป็นอยู่นะคะทุกคน คิดว่า เราก็ได้ปืนข้อยังชั่วอยู่ เหมือนจะได้ยินเสียงคนปะ เออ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 มันอยู่ด้านข้างนี่หว่า เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน อยู่ตรงนี้ อ้าย ตายเฉย เหมือนคนเล่นไม่เป็นอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กดนั่ง นั่งคือ C ขอพันยาแป๊บนึงทุกคน C ปะ เออ แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึง เหมือนจะเห็นได้ยินเสียงคนยิงกันอยู่นะเมื่อกี้ สภาพ ดูคีย์บอร์ดไปด้วย ดูจอไปด้วย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง คือไม่ชินยังมะเฮ้ย มีคน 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 อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ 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 อะไรวะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเอ้ย โอ๊ย โอ้ยยิงก็ไม่โดน เอ้า ตายเฉย เอ้า ทุกคนเป็นอะไรอ่ะ เอาเอาเอา เมื่อกี้คนไม่วิ่งไปไหนวะ ค้างคาใจมาก เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน มัน ซ่อมแซม ตัว F เดี๋ยววิ่งไปโอ้ยนี่ไงนี่ โอ้ยปืนอะไร โอ้ย เออ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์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 
อัน โอ้ย
ช่วย
อันนั้นอยู่ตรงไหนล่ะ เดี๋ยวเป็นทุกคน ไหนล่ะ โอ้โอ้
อ้าวเฮ้ย
เปลี่ยนปืน เอาไม่ตายสักทีวะ เอ้ย มันอยู่ตรงไหนวะ อืม มันมีคนอีกอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน ขอเปลี่ยนปืนแป๊บ อ๋อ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  ไอ้ วิ่งไปไหนจ้า เดี๋ยวพึ่งเด้อ เลือดฉันก็แบบ ไม่ถนัดปืนลูกซองมาก ขออนุญาตเปลี่ยนปืนนะฮะ เอาเอาเอา วางไอวอลก็ไม่ถนัดอีก ขอปั๊ม พันยาก่อนทุกคน ตัว เฮ้ยคน แวบแวบ วิ่งหนีเข้าป้อมอดี วิ่งหนีเข้าป้อมอดีโอ๊ยจะมานั่งทำไมเนี่ย ตัว เนี่ย อ่าไปดิ ไป let's go แล้วก็ F เกือบไม่รอด ฆ่าได้ห้าละแป๊บเดียว เอ้า ฉันขึ้นมาทำไมเนี่ยฉันต้องลงไปอีกเหมือนเดิม อ่ะ กลับไปทุกคน มีคนไหมจ้าไม่มี เราก็อยู่ในวงแล้วนี่หว่า ก็อยู่ตรงนี้ ปลอดภัยแล้ว เอ้ยคนคน โอ้ยฉัน เอา เอา เรียบร้อยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีคนอยู่ป้าแถวเนี้ย ตอนนี้เหลืออยู่เก้าคนนะฮะ เราจะชนะปะ ถ้าชนะนี่คือแบบ เก่งนะ สภาพ ถ้าชนะนี่คือแบบอันนี้เลยนะ มันเติมลูกกระสุนตัวอาร์ป่ะ เออ ถูกแล้ว เดี๋ยวเราก็รอแถวๆนี้แหละทุกคน เราไม่รีบนะ แชบ เหลือเก้าคนไปไหนกันหมดวะ
What?
ขึ้นรถ นี่ รถโคตรเท่อะ เอา อ๋อ ฉันก็นึกว่าให้ใช้ลูกศร เอ้า มันออกทำไมวะเนี่ย อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ เจอคนโหดแล้วสินะ ฉันยังไม่ทันได้กดตั้งไอวอลเลย ไม่เป็นไรทุกคน <laughs> ได้สิบเลยจ้า เออ ค่าได้เจ็ดคน ก็ถือว่าได้อยู่นะคะ สำหรับโหมดที่ปกติไม่ได้ลงแรงอะไรเนาะ เป็นไงคะทุกคนสำหรับเล่นเกม Free Fire ครั้งแรกในคอมพิวเตอร์นะคะ ก็คือแบบ สู้ชีวิตมาก ดู แผ่นพิมพ์ ดูเมาส์ เออไม่ใช่เมาส์ คีย์บอร์ดคือ กดแบบอันนี้มาก ก็ครั้งแรกนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เล่นไม่ได้โหดมาก ไม่ได้เก่ง เล่นในคอมมันก็ ดูตื่นเต้นท้าทายดีนะคะทุกคน ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ช่อง NONG BEER ด้วยนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ